โรงเรียนวัดศรัทธาธรรมนะคะคือหนึ่งสถานที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุระเบิดของเรือสมุทรซียี่สิบสองค่ะเพราะว่าอยู่ตรงกันข้ามของจุดที่เกิดเหตุเป็นช่องลมนะคะทำให้บริเวณตัวอาคารได้รับความเสียหายทั้งสี่ชั้นคุณครูต้องเกณฑ์เด็กๆออกมาด้านนอกและพากลับบ้าน โรงเรียนวัดศรัทธาธรรมฝั่งเทศบาลเมืองสมุทรสาครเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดของเรือสมุทรซียี่สิบสอง โดยทำให้ตัวอาคารสี่ชั้นของโรงเรียนได้รับความเสียหายอย่างหนักตัวอาคารแตกร้าวขอบกระจกบานหน้าต่างและประตูแตกหมด ลีนวัฒน์คุณครูโรงเรียนแห่งนี้เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันเกิดเหตุเป็นช่วงจังหวะที่นักเรียนยังคงเรียนอยู่ภายในห้องและก็มีบางส่วนที่ทำกิจกรรมอยู่นอกห้องเรียนโดยช่วงวินาทีเกิดเหตุมีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งทุกคนต่างตกใจเพราะตัวอาคารนั้นสั่นสะเทือนพอระเบิดครั้งที่สองกระจกก็แตกตัวอาคารก็ร้าวครูต่างก็พาเด็กๆออกมาจากตัวอาคารให้เร็วที่สุดพากันออกมาที่บริเวณโดมของอาคารวัดเพื่อความปลอดภัยและช่วยปลอบเด็กอนุบาลที่ร้องไห้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะบางคนไม่ได้ใส่รองเท้ากระเป๋าก็ไม่ได้หยิบมาและก็ต้องรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด
ตอนที่เกิดเหตุนะครับมันมีเสียงระเบิดดังมาครั้งหนึ่งตอนที่ดังครั้งแรกเนี่ยก็ก็สั่น เริ่มสั่นแล้วก็เลยบอกว่าให้เด็กที่ที่อยู่ในโรงอาหารนะครับบอกว่าให้ให้ออกมาที่บริเวณที่โล่งก่อนพอเราออกมาเนี่ยเราเห็นว่าอาคารอ่ะมันมันเริ่มมันมีความแบบสั่นนะครับจนมันดังอีกรอบหนึ่งเราก็เลยเรียกเด็กทั้งหมดเลยครับให้ไปรวมกันที่ที่หลังคาที่ที่วัดนะครับที่ดูแล้วปลอดภัยกว่ากว่าตรงนี้มีครูอยู่ในห้องครูเขาก็เหมือนช่วยปลอบเด็กครับแล้วก็ให้ให้ออกไปรวมกันซึ่งเด็กตอนนั้นก็คือไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยครับทั้งกระเป๋าทั้งทั้งสิ่งของอะไรเงี้ยก็คือยังอยู่ยังอยู่ตามสภาพนี้เลยครับไม่ได้มีใครเอาอะไรของอะไรไปเลยเพราะตอนนั้นทุกคนก็เหมือนเอารักษาชีวิตเอาไว้ก่อนครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นนะครับ ครับ
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรัทธาธรรมระบุว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นอาคารสี่ชั้นมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงม สาม มีนักเรียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนคุณครูสิบห้าคนภายหลังจากที่เกิดเหตุจำเป็นต้องย้ายเด็กออกมาจากตัวอาคารเร่งประสานให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านและประเมินสถานการณ์โดยหยุดทำการเรียนการสอนไปก่อนชั่วคราวเจ็ดวันโดยในเบื้องต้นจะหยุดจนถึงวันศุกร์ที่เจ็ดมกราคมแต่ในช่วงระหว่างนี้ได้มีการประชุมครูและทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามจะเข้ามาประเมินสถานการณ์ว่าจะทำการซ่อมแซมได้อย่างไรส่วนในอนาคตจำเป็นต้องมีการบรรจุการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุจากกรณีดังกล่าวขณะที่การเรียนการสอนของนักเรียนได้เตรียมแผนไว้เบื้องต้นว่ายังคงจะต้องเรียนกันแบบ ON SITE โดยจะดูสถานที่บริเวณวัดเพราะมีพื้นที่กว้างสามารถนำเด็กไปเรียนชั่วคราวก่อนได้เพื่อไม่ให้เกิดการสะดุดต่อการเรียนการสอน
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็ทำให้โรงเรียนเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือจากแรงระเบิดเนี่ยเราก็กระจกแตกนะคะ เป็นจำนวน พอสมควรเยอะพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าด้านล่างของอาคารเรียนจะได้รับความเสียหายเยอะที่สุด เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ เราก็จะปิดโรงเรียนก่อนเป็นเวลา เจ็ด วันทำการด้วยอำนาจของผอ.นะคะ มีการที่ว่าเราจะซ้อมนะคะซักซ้อมนักเรียนเป็นทำในบันทึกลงไปในแผนเผชิญเหตุนะคะ เพื่อที่ว่าเราไม่ทราบว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงจะต้องมีการซ้อมนักเรียนกันนะคะ เพื่อที่เตรียมการเอาไว้ ค่ะ
ถึงแม้ว่าความเสียหายของตัวอาคารนะคะจะสามารถซ่อมแซมหรือว่าดำเนินการให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงสามารถกลับเข้าไปใช้สถานที่ได้แต่ว่าในส่วนของขวัญและกำลังใจของเด็กๆนะคะยังคงต้องใช้ระยะเวลาในการเรียกคืนและอาจจะต้องมีแผนเผชิญเหตุเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้